หมายเลขต่อไปนะคะหนูลุ้นแทนค่ะ หมายเลขต่อไปผู้เข้ารอบ
คนที่สองค่ะ
คนที่สอง ได้แก่
แก๊งนี้เข้าหมดไหมเนี่ย
ได้แก่คุณพี่ทีค่ะสี่ซีค่ะ
ขอเสียงปรบมือหน่อยค่ะ
ขอเสียงกรี๊ดดังๆด้วยค่ะ ขอเสียงด้วยค่ะ ถือว่าการแต่งกายได้สวยงามยอดเยี่ยมตามคอนเซปต์มากเลยนะคะ
ท่าเต้นก็ไม่ยอมใครนะคะ
ถือว่าออกลีลาท่าทางได้ถูกตาต้องใจท่านคณะกรรมการมากเลยนะคะ ท่านต่อไปนะคะ ผู้ที่เข้ารอบคนที่สามได้แก่
คนที่สาม
บอลเมศหรือเปล่า
โอเคค่ะ มีมีมีอ่าผิดพลาดทางเทคนิคนิดนึงนะคะ กระดาษเปียกน้ำค่ะ <laughs> ไม่ใช่ ได้แก่มา ได้แก่ น้องนัทเขียวหนึ่งซีค่ะ
ขอเสียงปรบมือหน่อยค่ะ
ขอเสียงปรบมือด้วยค่ะ
ยังไม่ได้นะยังไม่ได้
ตื่นเต้นมากเลยนะคะ ผู้ที่ผ่านเข้ารอบคนที่สี่ในรอบเจ็ดคนสุดท้าย คนที่สี่ได้แก่ คุณพี่บุ๊กสามซีเอค่ะ ขอเสียงปรบมือด้วยค่ะ ถือว่า แต่งตัวได้สวยงามตามคอนเซ็ปต์ คนต่อไปนะคะคนที่ห้าผู้ที่ผ่านเข้ารอบการแต่ง กายสวยงามได้แก่ ติ๊กกี้สองสี่ค่ะ ขอเสียงปรบมือด้วยค่ะ
สวยอย่างไทยงามอย่างไทยนะคะติ๊กกี้
ถือว่าแต่งตัวได้ตรงคอนเซปต์แล้วก็สวยงามออกลีลาท่าทางถูกต้องตาม
ค่ะ
ต้องตากรรมการมากค่ะ
ค่ะ
ผ้าไทยมึงมาทั้งผืนเลยเนาะอีบุ๊ก
ท่านสุดท้ายที่จะผ่านเข้ารอบต่อไป เหลือเพียงหนึ่งคนสุดท้ายนะคะ
ยัง ยัง
ยังค่ะยังค่ะ คนที่หกค่ะ
ค่ะค่ะผิดพลาดทางเทคนิคนิดนึงนะคะ คือพิธีกรยังไม่ได้กินยาค่ะ คนต่อไปนะคะเหลืออีกสองคนสุดท้ายนะคะ
ค่ะ
ที่จะผ่านเข้ารอบนะคะได้แก่ พี่ปรเมศค่ะสามสี่ค่ะขอได้ปรบมือด้วยค่ะ และท่านสุดท้ายในค่ำคืนนี้นะคะ ได้แก่ พี่เพียงค่ะขอเชิญปรบมือด้วยค่ะ ขอบคุณนะคะผู้เข้าประกวดทั้งหมดนะคะ ขอบคุณมากค่ะ ขอเชิญพักผ่อนตามอัธยาศัยก่อนนะคะ
และแล้วเราก็ได้เจ็ด
เจ็ดคนสุดท้ายที่ผ่านเข้ารอบ
สาวงาม ค่ะ ในค่ำคืนนี้
การประกวด Phathai on Steet ในค่ำคืนนี้นะคะ
ค่ะ
อ่า เดี๋ยวต่อไปให้ทุกคนอ่าเริ่มตั้งแต่คุณพี่เลยนะคะ